ค่ะเมื่อสักครู่เราก็ได้พูดทิ้งทวนไปแล้วนะคะว่าในช่วงนี้เองเรามาพูดคุยกับเจ้าของหนังสือเล่มนี้นะคะก็ท่านที่ชมรายการของเราก็จะคุ้นหน้าคุ้นตาเขาอยู่แล้วนะคะจากหนึ่งล้านเป็นห้าร้อยล้านเขาทำได้อย่างไรนะคะสำหรับเจ้าของ Pocket Book ตัวนี้นะคะก็คือคุณ Kitichai Taechangamlert นั่นเองนะคะค่ะเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยสำหรับหนังสือที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกท่านเลยนะคะว่าบางท่านเองที่อ่านอาจจะบรรลุประสบความสำเร็จเหมือนกับคุณ Kitichai หรือเปล่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณม่อนครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับ
ค่ะ ยินดีด้วยนะคะที่คลอดหนังสือแบบนี้ให้กับนักลงทุนและให้กับคนอ่านนะคะว่าถือว่าเป็นประโยชน์จริงๆนะคะคุณ Kitichai
ครับก็ขั้นตอนในการทำหนังสือนี้ก็ใช้เวลาประมาณสองเกือบสามเดือนกว่าจะกว่าจะคลอดออกมาได้นะครับก็
ค่ะ ก็อาศัยประสบการณ์
ก็จากประสบการณ์ที่ผมลงทุนมาเกือบยี่สิบปีก็เอามาถ่ายทอดอยู่ในหนังสือเล่มนี้ครับ
ค่ะ อ๋อค่ะเผื่อหลายท่านจะได้เคล็ดลับเนาะ
ครับผม
ลงทุนหนึ่งล้านอาจจะได้ห้าพันล้าน
ครับ
เกินหน้าเกินตาห้าสิบล้านก็โอเคแล้วแหละ ห้าล้านก็ดีละ
ก็ ผมคิดอย่างนี้ว่า
ค่ะ
หนังสือเล่มนี้ราคาสองร้อยยี่สิบห้าบาทสองร้อยยี่สิบห้าบาทเนี่ยแลกกับประสบการณ์ที่ผมลงทุนมาเกือบยี่สิบปี
อ่า ค่ะ อืม
ก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับ
คุ้มนะลองลองซื้อดูที่ไหนนะคะ
เอ่อจำหน่ายที่ ซี เอ็ด Bookstore นะครับแล้วก็เอ่อร้านในอินแล้วก็ บี ทู เอส แล้วก็คิโนคุนิยะนะครับครับแต่ว่าบางร้านอาจจะไปช้าหน่อยแต่ว่าเข้าใจว่าถ้าเป็นในเครือ
ค่ะ อืม
ซี เอ็ด เนี่ยวันนี้ทุกทุกร้านน่าจะมีวางจำหน่ายแล้ว
อืมค่ะค่ะสำหรับเล่มเท่าไหร่นะคะ
ราคาสองร้อยยี่สิบห้าบาทครับราคาปก
สองสองร้อยยี่สิบห้าบาทนะคะก็ลองดูประสบการณ์จากยี่สิบปีของคุณ
ครับผม ครับเกือบยี่สิบปีนะครับครับ
ว่าทำยังไงคะหนึ่งล้านให้เป็นห้าร้อยล้าน
<laughs> ก็ต้องติดตามไปหาอ่านจากหนังสือเล่มนี้ครับ
อ่ะ อ่ะก็ฝากเป็นน้ำจิ้มเผื่อคุณผู้ชมผู้ฟังจะได้เอาไปตามล่าหาหนังสือคุณค่ะ
ครับผม
<laughs> ทำยังไงทำใจหรือว่าทำตัวคะ
ก็ศึกษาวิเคราะห์ในหลักการลงทุนให้ให้ถ่องแท้แล้วก็พยายามอ่านอ่านให้เยอะแล้วก็คิดให้หนัก
ค่ะ
ก่อนที่ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อหรือขายครับ
อืมต้องเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวเขาเรียกว่าเคี้ยวให้นะเยอะๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ครับแล้วจิตใจก็ต้องหนักแน่นอย่าไปอย่าไปแบบว่าตื่นตกใจกับภาวะตลาด
อืม
อะไรอย่างเงี้ยส่วนหนึ่งนะครับ
ใช่เพราะตอนนี้เองก็เรื่องราวของเศรษฐกิจยุโรปหลายๆคนก็มองว่าอาจทำให้เรื่องราวของการลงทุนตอนช่วงนี้อาจจะแย่
ใช่ครับ ครับผม
คุณ Kitichai มองเป็นยังไงตรงนี้
ผมกลับมองสวนกันผมกลับคิดว่าคือข่าวร้ายทุกอย่างเนี่ยไม่ว่าไม่ว่าที่ยุโรปหรืออะไรเงี้ยหรือกระทั่งจีนที่ว่ามีรู้สึกว่ามีการเอ่อการภาวะเศรษฐกิจเขา
ถดถอย
ถดถอยลงเล็กน้อยเพราะฉะนั้นผมคิดว่าทุกคนไม่มีใครไม่รู้นักนักลงทุนทั่วโลกรู้หมดแล้วเพราะฉะนั้นราคาหุ้นณตอนนี้ของทุกตลาดเนี่ยก็รับรู้ข่าวพวกนี้ไปหมดแล้วแล้วอย่างวันอาทิตย์นี้เราก็มารอลุ้นผลของการเลือกตั้งของกรีซว่าพรรคไหนจะมาถ้าพรรคที่บอกว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
ยอมรับข้อตามข้อกำหนดของพวกพวก
เงื่อนไขค่ะ เจ้าหนี้
เจ้าหนี้
ค่ะ
หุ้นก็ขึ้นผมคิดว่าถ้าพรรคนี้มานะ พันสองร้อย จุดได้ไป test เนี่ยผมคิดว่าบ้านเราอะ
บ้านเราใช่ไหมคะอ๋อ
น่าจะนะครับ
แต่ถ้าไม่มาล่ะ
ถ้าไม่มาตอนนี้ก็ต้องดูว่าพรรคไหนได้แล้วหรือว่าแบบว่าเสียงแบบว่ายังเหมือนเดิมคือไม่มีสามารถจะพรรคไหนตั้งรัฐบาลได้อย่างนี้ตลาดก็อาจจะแบบ
ค่ะ อืม ค่ะ
ตกลงมาหน่อยนึงเพราะว่า
ค่ะ
คือมายังไม่คือตลาดไม่ชอบความไม่แน่นอนเพราะฉะนั้นตลาดก็จะอาจจะตกลงมาหน่อยเพื่อจะดูว่าตกลงสรุปแล้วกรีซจะเป็นยังไงแต่จริงๆอย่างที่เคยพูดให้ฟังว่ากรีซ
อืม
จี ดี พี เมื่อเทียบกับของโลกเนี่ย เป็นขี้ผงเพราะฉะนั้นแบบผลกระทบกับเศรษฐกิจโลกเนี่ยน้อยมากผลกระทบที่แท้จริงก็คือจิตวิทยาเอง
ค่ะค่ะ อืม แต่เจ้าหนี้โดนเบี้ยวหนี้หมดไง
ก็ยังไม่เยอะนะเพราะว่า
ค่ะ
ประเทศกรีซเนี่ยมันนิดเดียวเองโอเคแล้วอีกอย่างตอนนี้
อ๋อค่ะ
อี ยู เนี่ยเขาก็จะเริ่มมาตั้งเป็นสหพันธ์ธนาคาร
ค่ะอ๋อ
กลางอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็จะมาก็จะเขาเขาเตรียมพร้อมแล้วถ้ามีปัญหาเนี่ยเขาจะแบบ การันตีเงินฝาก
เอาเงินอัดเข้าไปอ่า
การ การันตีเงินฝากเพราะฉะนั้น panic ก็จะไม่มีเพราะฉะนั้น
อืม
คือผมคิดว่าอย่างเงี้ยว่ายุโรปเนี่ยเขาเห็นประสบการณ์เมื่อปี สองพันแปด เลห์แมนบราเธอร์เขาที่อเมริกาเป็นยังไงเขาเขารู้เขาเห็นแล้วว่าเป็นยังไงเขา
ค่ะ ค่ะ เตรียมพร้อมเออ
ปัจจุบันเนี่ยมันเหตุการณ์มันผ่านมาเรื่อยๆปีที่แล้วก็มันมีเวลาเขาก็ได้คิดได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเขามีมาตรการเตรียมพร้อมไว้หมดแล้วเพราะฉะนั้น
อืม
นักลงทุนไม่ต้องตื่นตระหนกมากไปครับ
อืม คุณ Kitichai ก็มองว่า
ครับ
รอบนี้ก็ไม่น่าจะแบบวิกฤตอะไรหนักหนา
ใช่ครับผมคิดว่าอย่างนั้นลงน่าจะไม่เยอะแล้วก็จีนแล้วก็เห็นเขาแบบผ่อนคลาย เรื่องเรื่องเงินตั้งสำรองอยู่เรื่อยๆเดี๋ยวว่าพอเศรษฐกิจตัวเลขไม่ดีเขาก็เริ่มเขาก็ลดตัวเลขตั้งสำรองของแบงก์พาณิชย์ทุกครั้งเนี่ย
ก็ผ่อนคลายไป
อ่าแล้วตอนนี้ ไปอาจจะมีการลดดอกเบี้ยใครจะรู้ใช่ไหมมันมันก็
อืม
ลดดอกเบี้ยอีกของจีนเนี่ยมันก็กระตุ้นให้เศรษฐกิจโดยรวมดีขึ้นเพราะจีนเนี่ยผมผมคิดอย่างนี้ว่าจีนเนี่ยเขาจะปล่อยให้เศรษฐกิจเขาแย่ไม่ได้นะเพราะว่าคนเขาเป็นพันกว่าล้านคน
ค่ะฟื้นฟู
คือจีนเขาเห็นบทเรียนจากที่ประเทศที่ในประเทศในแอฟริกาที่เกิด Jasmine War ที่มีการที่มีการประท้วงประท้วงแล้วต้องเปลี่ยนรัฐบาล
ค่ะ
ผมว่าจีนรัฐบาลจีนกลัวมากกลัวเรื่องนี้มากที่สุดเพราะฉะนั้น
อ๋อ
จีนรัฐบาลจีนจะไม่ยอมจะไม่ยอมให้ประชาชนแบบว่าเดือดร้อนและอดอยากวุ่นแล้วมันจะเกิดภาวะวุ่นวาย
จะไม่ให้ประชาชนอดอยาก
อาจจะการเปลี่ยนแปลงเดิมพรรคคอมมิวนิสต์เป็นเป็นพรรครัฐบาลอาจจะเปลี่ยนไปเลยก็ได้ใครจะรู้เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเขาเพราะฉะนั้นการควบคุมไม่อยู่คนจีนตั้งพันกว่าล้านคน
อืม
ผมเชื่อว่ารัฐบาลจีนไม่ปล่อยให้เศรษฐกิจเขามีปัญหาเพราะฉะนั้นถ้าเขาเริ่มเริ่มมีปัญหาปุ๊บเขาก็จะเริ่มผ่อนคลายไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้น
ค่ะค่ะ
ผมคิดว่าไม่น่ากลัว
อืม งั้นคุณก็จะเก็บหุ้นต่อไปเรื่อยๆ
ใช่ครับเพราะว่าหุ้นลงมาก็คือให้ซื้อเพราะอย่างที่อย่างที่สองอาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้วที่ตอนที่ลงมาพันหนึ่งร้อยจุดอะไรเงี้ยผมบอกว่าซื้อไปเลยแต่ราคาแถวนี้เนี่ย
<laughs> ค่ะ ค่ะค่ะ
ซื้อแล้วก็เด้งจริงใช่ไหมเพราะผมคิดว่าหุ้นทุกทุกคนเนี่ยรับรู้ข่าวร้ายหมดแล้วทุกคนรู้หมดว่า
อืมอืมค่ะค่ะ
ยังไงสเปนเป็นไงทุกคนรู้ไม่ใช่ไม่รู้มันไม่ใช่ข่าวใหม่เพราะฉะนั้นถ้าลงมาก็คือโอกาสที่จะซื้อ
อืม อืม คุณว่าไม่ไม่นิวโลไปเหมือนตอนรอบที่แล้ว
ผมไม่คิดว่าจะ new low เพราะอย่างถ้า
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ถ้าดูดูจากกราฟเนี่ยอย่างเอาเอากราฟมาโชว์ให้ดูนะครับ
อืมอืม อ่ะอ่ะ คุณ Kitichai อธิบายไปเลย
ครับคืออย่างอย่างอย่างกราฟเนี่ยรอบที่แล้วเมื่อวันที่เมื่อวันที่
ค่ะ
ยี่สิบสี่ พฤษภาคมเนี่ยเซ็ตไปทำ
ค่ะ
low ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยจุดห้าเก้า จุด
ค่ะ
แล้วก็มามาทำ low อีกทีเมื่อวันที่ ห้า มิถุนาทำ low ที่ หนึ่งพันเก้าสิบเก้าจุดหนึ่งห้า SET ทำ new low แต่ อาร์ เอส ไอ ไม่ new low อาร์ เอส ไอ ทำ higher low อย่างเงี้ยทางเทคนิคเขาเรียกว่าเป็น bullish convergence คือการฟ้องแล้วนะว่าตลาดเนี่ย ในตรงพันตรงพันพันหนึ่งร้อยจุดเนี่ยอาจจะเป็น bottom แล้ว แต่ว่า เออมันอาจจะลงมาได้อีกรอบหนึ่งแต่ลงมารอบนี้ผมคิดว่าลงไงก็ไม่น่าจะไม่น่าจะไปต่ำกว่าพันหนึ่งร้อยจุดแล้ว
หลุดผ่านหนึ่งร้อยเออไม่น่าหลุดอืม
อืมผมคิดว่าอย่างนั้น แล้วยิ่งถ้าเซ็ตเนี่ยสามารถที่จะยืนอยู่แถวพันหนึ่งร้อยพันหนึ่งร้อย สี่ห้าสิบจุดเนี่ยแถวเนี้ยถ้ามันยืนได้นะ ผมว่าพันสองร้อยเดี๋ยว ได้เห็น
อยู่ที่พันหนึ่งร้อยสี่สิบ
สี่สิบถึงพันหนึ่งร้อยห้าสิบถ้ามันยืนแถวนี้ได้นะฮะ
อ๋อค่ะค่ะ
ถ้ายืนได้นะพันสองร้อยจุดจะได้เห็นไม่นานเลย ไม่ช้าจะได้เห็น
แล้วคิดว่ายืนไหมคะ
ผมคิดว่ายืนนะ
ด้วยเหตุผลที่คุณพูดไปเมื่อสักครู่
เดี๋ยวรอรอรอวันอาทิตย์เนี่ยกรีซแล้ววันจันทร์เราก็รู้แล้ว
ผลเลือกตั้ง
อ่าดูผลเลือกผลเลือกตั้งกรีซถ้าออกมาเป็นว่าเป็นพรรคที่แบบว่าเออ
ค่ะ
pro กับกับกับข้อเสนอของของอี
อืม
ยู
ค่ะ
พันสองร้อยจุด
มาเลย
ผมผมว่าหุ้นจะค่อยๆขึ้นไปถึงพันสองร้อยจุดแน่นอน
อื มก็สบายใจได้
ใช่ครับ
ไม่ว่า บี แอล เอ ที่คุณกิติชัยถือแซวหน่อย
<laughs>
เอส เอส ไอ แล้วก็ เอส ซี บี Life
ครับแต่ เอส ซี บี Life ผมขึ้นมาเยอะมากนะ
อ่ะจริงเหรอ
อ่าตอนนี้มันวันนี้ขึ้นไป high เจ็ดร้อยยี่สิบสี่นะ
ค่ะเดี๋ยวอ๋อค่ะใช่ร้อยยี่สิบ
high เจ็ดร้อยยี่สิบสี่นะโอ้เจ็ดร้อยยี่สิบสี่เมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยผมได้ปันผลหุ้นละสามสิบบาทไปแล้วนะ
สี่ ค่ะค่ะสูงสุดเนี่ยในรอบ
เอามาบวกกลับไปเจ็ดร้อยยี่สิบสี่กับสามสิบบาทก็เป็นเจ็ดร้อยห้าสิบสี่เลยนะคุณม่อน
อ๋อ
ใช่ไหม
ซื้อพันหุ้นเอง เนี่ยวันนี้
พันหุ้นพันหุ้นก็เจ็ดแสนกว่าบาท
<laughs> วอลลุ่มนิดเดียว
อ๋อไม่ใช่มั้งไม่ใช่พันหุ้นมั้งวันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
มากกว่านั้นมั้งครับ
ก็ประมาณนี้แหละคุณเนี่ยไม่เยอะ
แล้ว อ๋อนี่
นิดเดียว
ไม่แต่บางวันก็ซื้อขายเยอะบางวันก็ซื้อขายตั้ง
ค่ะ อ๋อค่ะ
หลายพันหุ้นอยู่นะ
ค่ะก็ยังเป็นหุ้นที่ถือต่อไปต่อเนื่อง
ก็เป็นเป็นหุ้นที่พื้นฐานดีนะครับผม
อืม
อย่างตัวผมเองผมก็ยังถือต่อ
อืมอยู่ประมาณสี่เปอร์เซ็นต์นะคะ
ครับ
อืมแล้วมีอะไรอีกที่ถือเก็บไว้ต่อคะ
ก็อย่างกรุงเทพประกันชีวิตกรุงเทพประกันชีวิตนี่ยิ่งตอนนี้ผมดูกราฟเนี่ยมันเป็นสามเหลี่ยม
อืม
เนี่ย บี แอล เอ เนี่ย
ยันกันอยู่ตรงนี้แหละสี่สิบเจ็ดกับสี่สิบหกใช่ไหมคะ
ใช่ใช่คือใช่เพราะว่าตอนนี้มันอยู่ตรงสี่สิบเจ็ดแนวรับของมันตอนนี้อยู่แถวประมาณสี่สิบห้าบาทเอ่อสี่สิบห้าบาทถึงสี่สิบหกบาทเนี่ยเป็นแนวรับที่ผมคิดว่าน่าจะรับได้อยู่นะฮะ
เออ ค่ะอืม
แล้วตอนนี้มันก็แบบจริงๆเนี่ยมันสี่สิบเจ็ดเนี่ยมันตัดทะลุเส้นแนวต้านสามเหลี่ยมขึ้นไปแล้วนะแต่มันยังตัดขึ้นไปนิดเดียว
อืม อืม
มันยังไม่ confirm
อ่า
แต่ว่ารอให้มันทะลุจริงๆนะเดี๋ยวคงได้เห็นอะไรดีๆ
ค่ะ อ่า อ่าได้ได้ได้สำหรับนักลงทุนจากหนึ่งล้านเป็นห้าร้อยล้านนะคะค่ะขอบคุณมากนะคะคุณกิติชัยค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณม่อนครับ
ค่ะก็ตามหาหนังสือจากหนึ่งล้านเป็นห้าร้อยล้านได้ตามแผงหนังสือชั้นนำนะคะ